สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายลำพาเพลิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีแอคชั่นเพลง มื้อนี้ยายลำจะมารีแอคชั่นเพลงบ่งึดจักเม็ด เป็นเวอร์ชั่นของน้องแพรวพราวแสงทอง ต้นฉบับก็คือ น้องตั๊กแตนชลดา ซึ่งน้องแพรวพราวแสงทองได้เอามาร้องในรายการ ไมค์ทองคำเพชร 300 ก่อนที่เฮาจะไปเบิงไปชมก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้รายการไมค์ทองคำเพชร 300 น้องแพรวพราวแสงทอง รวมทั้งยายลำพาเพลิน เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ ยายลำผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ มา เฮาไปเบิง เฮาไปฟังบ่งึดจักเม็ด เวอร์ชั่นของน้องแพรวพราวแสงทองกันจ้า
น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำและเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมันคือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก เลิกกันไปบ่เท่าใดก็มีไม่น้องเหลียวเห็นยามใดมันต่ำใจตักตัก แล้วเรื่องหยังน้องสิยอมจมปักใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดแล้ว ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสีหาอยู่ใส่กะเม ตั้งแต่เมื่อที่อายทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ย บ่งึดจ จักเม็ด เมื่อที่เขาทิมป้าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว ฉันไปหาคนไม่น้องบ่ได้อยากเป็นควายสิไปใส่ทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้ไอ้กลับคืนไปสักไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสักนี้ สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสีหาอยู่เตกะเม ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ ยบ่งึดจากเม็ด บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสักนี้ สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสีหาอยู่ใส่กะเม ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ ยก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสักนี้ สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสีหาอยู่ใส่กะเม ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมปาน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โอ้ ยบ่งึดจากเม็ด
เป็นจังใดค่ะ เพลงบ่งึดจ จักเม็ดก็ได้จบลงไปเลยเนาะค่ะ ในเวอร์ชันของน้องแพรวพราวแสงทอง ถ้ามักถ้าชอบก็เข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวพราวแสงทองแล้วก็รายการไมค์ทองคำเพชร 300 รวมทั้งยายลำพาเพลิน เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้วิดีโอนี้ลำกะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาฟังเขามาเบิ่งการรีแอคชั่นของยายลำจนจบคลิปจนจบการรีแอคชั่นนะจ๊ะเนาะลำกะไว้แค่นี้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ บ๊ายบาย